สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับบอกวิธีการปลูกต้นหม่อนนะครับนี่ครับมาบอกวิธีการปลูกต้นหม่อนเนาะง่ายๆของเรานะครับอันนี้ก็เป็นต้นหม่อนเนาะที่คุณครูท่านได้ซื้อมาให้ปลูกนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปคลิปก่อนหน้าเนาะว่าถ้ามีโอกาสเราก็จะปลูกอีกเนื่องจากที่ต้นไอ้ที่แล้วประสบความสำเร็จเนาะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมดินนะครับเตรียมดินในการเตรียมดินเราขั้นแรกเราก็จะขุดหลุมเนาะขุดหลุมนี่แหละอันนี้ผมจะปลูกเป็นคู่นะครับก็เลยขุดคนละฝั่งนะครับขุดคนละฝั่งอย่างนี้แหละครับห่างๆกันหน่อยเนาะเพราะว่าเขาโตมาเขาจะได้มีระยะพอเราขุดหลุมเสร็จเนาะเราก็จะนำปุ๋ยคอกนะครับนำปุ๋ยคอกมาใส่รองพื้นใส่ไปก็พอประมาณเนาะครับไม่ต้องน้อยมากไม่ต้องเยอะเกินไปเนี่ยก็ใส่พอประมาณเนาะพอเราใส่ปุ๋ยคอกเสร็จเราก็นะครับพรวนนะครับพรวนปุ๋ยคอกนั่นแหละนะครับที่เราใส่ลงไปให้เข้ากับให้เข้ากับดินเนาะให้มันเข้ากันนะครับนี่ครับผมก็พรวนเลยครับพรวนปุ๋ยคอกให้เข้ากับดินนะครับผมนี่ครับวัตถุดิบที่เราหาง่ายๆเนาะในแถวบ้านเราเนาะครับปุ๋ยคอกนะครับเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมเป็นอินทรีย์ด้วยไม่เป็นสารเคมีนะครับต่อไปการปลูกเนาะง่ายๆอันนี้ก็ทุกคนอันนี้ขั้นสำคัญเลยนะครับที่ก่อนอื่นเราต้องนำน้ำเนาะนำน้ำรดกับต้นนี้แล้วก็รดเพื่อไม่ให้ดินแตกนะครับพอเรารดเสร็จแล้วเราก็บีบให้เขาเป็นก้อนทีนี้เราก็คว่ำนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงเนาะเพื่อจะไม่ให้ดินแตกเนาะถ้าดินมันแตกรากเขาก็จะอันนี้ไปด้วยแล้วโอกาสเสี่ยงที่จะไม่รอดมันก็มากนะครับนี่ครับผมเห็นไหมให้ออกมาเป็นก้อนพอทีนี้เสร็จเราก็เอานำดินนะครับมากลบเลยนะครับทีนี้เราก็กดให้แน่นๆนะครับนี่ครับเห็นไหมครับกดแน่นๆเท่านี้ก็เสร็จนะครับการปลูกนี่เห็นไหมครับขอไปทำต้นต่อไปเรื่อยๆนะครับเราก็ทำไปอย่างนี้นะครับต้นทุกต้นเลยนะครับนี่ครับผมเห็นไหมครับให้ปรับให้ตรงหน่อยนะครับอันนี้คุณครูก็มาร่วมปลูกด้วยครับเห็นไหมปลูกง่ายๆนะครับนี่นะครับผมง่ายๆนะครับเราทำตามความสุขเนาะเราสุขใจเรื่องใดก็ทำไปครับอย่าให้คนอื่นเดือดร้อนถ้าเราปลูกเสร็จแล้วนะครับนี่เราก็นำฟางมาโปะผมเอาฟางมาโปะแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มและบนฟางนั้นก็เอาปุ๋ยมาโรยนิดหนึ่งหรือว่าไม่โรยก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ก็เป็นกระบวนการนะครับที่เสร็จสิ้นเนาะในการปลูกนะครับนี่ครับผมก็รดน้ำนะครับนี่ครับผมก็ง่ายๆเนาะการปลูกนะครับต้นหม่อนของผมเนาะก็เอามาฝากกันนะครับปลูกง่ายๆเนาะรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ครับวิธีการนี้นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับเผื่อคนที่สนใจผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ